ดีค่ะเพื่อนๆองสุดจะมา <laughs> แก้ตรงที่ผิดให้เพื่อนๆดูว่า เวลาเราผิดอ่ะเวลาเราหาผิดหรือว่าเราเชื่อมรักแร้ผิดอ่ะ ก็คือเราไม่ต้อง ไปรื้อแถวที่เราถักนะคะตัดเลยตัดไหมเลยเพราะไหมเราต่อได้ มันสุดตัดแล้วเห็นไหมคะ มันสุดตัดละตัดละให้ตัดไหมแล้วค่ะ มันสุดตัดเพราะว่าตามหลักมันสุดต้องลงตรงนี้เลยลงตรงนี้เลยนะคะไม่ใช่ x ตรงนี้เนาะ สุดมา x ตรงนี้มันเลยผิด คือตัดตรงที่เราเชื่อมมาเลยนะคะ แล้วเราก็รื้อออก เราค่อยมาต่อใหม่ ก็คือไม่ต้องให้มัน ก็คือไม่ต้องไปรื้อตรงที่เราหายไหมคะ เห็นไหม โอเคไหมคะเห็นไหม เห็นไหม ถูกก็ตัดได้เลย มาตัดละ แล้วคุณสุก็มาดูฝั่งนี้ ฝั่งที่คุณสุหาผิดคุณสุก็เอาด้ายมาผูก ที่คุณสุหาผิดนะ ตัดกลางเลย ตัดกลางของห่วงแปดห่วงที่เราทำข้ามมานะคะ เห็นไหมตัดแล้วก็ต่อไหมใหม่ คือเราไม่ต้องรื้อที่เราถักนะคะ เพราะถ้าเราถักผิดก็คือไม่ต้องไปรื้อมันเนาะ เรามาต่อได้แล้วก็ถักห่วงใหม่แค่นั้นเอง คุณสุก็จะถักห่วงใหม่ 1 2 3 4คุณสุตัดดอกที่4คุณสุก็ ทำห่วงใหม่ เพิ่มเป็น8 2 3คือเราอย่าไปรื้อที่เราถักนะคะมันจะเหนื่อย เราตัดเลยเพราะว่าไหมมันต่อได้นะคะ ไหมเรามันต่อได้นะ ง่ายๆ ถ้ารื้อมันเหนื่อยนะ1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมคะก็ได้8แล้ว ได้8แล้วก็ x ซะ แล้วก็มาตรงที่เราที่คุณสุทำผิดไว้นะ ตรงเนี้ย ตอนแรกคุณสุมา x ตรงนี้ x ตรงนี้มันผิดนะคะสุก็ตัดแล้วก็ ผูกปมไปเลย เลยแล้วผูกปมไปเลยแล้วก็คุณสุก็มาเชื่อมตรงนี้ นะตอนนี้เราก็จะถูกแล้ว เชื่อมปุ๊บเห็นไหม เชื่อมปุ๊บแล้วก็ตัด แล้วเราค่อยมาเก็บใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะถูกแล้วตอนนี้เห็นไหม ถูกแล้ว ถักละที่คุณสุถักมาถักมาถักมา ถักจนถึงตรงนี้เห็นไหม เหมือนกันแล้วก็มาขึ้นเนี่ย มาเอ็กเนี่ย แล้วก็มาขึ้นดอก มันถึงไม่ผิด แล้วก็ถักไปเรื่อยๆจนมาถึง ตรงนี้ แล้วคุณสุก็จะผ่า นี่มันถูกต้องเห็นไหมคะ นี่มันถูกต้องแล้วตอนนี้ ไม่ต้องไปคิดนะพวกนี้เดี๋ยวเรามาเจ็บทีหลังได้อันนี้ คุณสุถักผิดตอนแรกคุณสุมาเอ็กตรงนี้คุณสุก็ตัดกลางนี้เลยแล้วก็ต่อกลางตรงนี้ไม่ต้องไปลื้อนะคะเพราะเราถักไปจบละ เห็นไหมมันก็จะได้แล้วถูกต้องละ เราถูกต้องแล้วตอนนี้เราก็ถักจากที่เราถักมาเนี่ยนี่คุณสุมาถักถึงดอกเนี้ย ถักมาจนมาถึงเนี้ย แล้วเราก็เพิ่มดอกตรงเนี้ย เนาะ ตอนนี้สุหมดเวลาคุณสุจะไปรับหลานละโอเคเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ